บ้านบุญเลิศนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่พัก วิวอาหารการกินนะฮะแล้วก็สระว่ายน้ำสำหรับเด็กๆ และก็ท่านที่ชอบออกกำลังกาย มีสวนสนุก
มีสวนน้ำ
สวนน้ำด้วยนะฮะก็สามารถเล่นกันได้นะครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบุญเลิศนะครับริมเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรามาดูว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจอะไรบ้างที่เป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังหาอยู่หรือหลายๆท่านกำลังสรรหาในการท่องเที่ยวช่วงไฮซีซั่นฤดูหนาวแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกับผู้ดูแลร้านนะก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนคุณ
สวัสดีครับ ชื่อหลุยส์นะครับ
คุณอะไรนะครับ
อ่า คุณหลุยส์ครับ
คุณหลุยนะฮะแรงบันดาลใจในการทำร้านเนี่ยเกิดจาก
อ๋อ
อะไร
หลัก ๆ เลยนะครับ เรามีพื้นที่ที่มันสวยอยู่แล้ว จริง ๆ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบ้านพักส่วนตัว แต่พอมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงที่คุณลุงนะครับเกษียณ ทีนี้เนี่ยเขาก็มาขอร้องให้คุณแม่นะครับ ช่วยเปิดบ้านให้หน่อย เดี๋ยวเราจะพากรุ๊ปมา อ่า จัดงานสังสรรค์นะครับ เป็นจุดประกายเล็ก ๆ เลยครับที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออ จริง ๆ เนี่ย อ่า คนเขาก็อยากจะหาพื้นที่หรือหาสถานที่นะครับที่มันยังเป็นธรรมชาติ
ครับ ครับผม
แล้วก็รองรับคนได้ เอ่อ อาจจะเป็นกลุ่มเล็ก ๆ หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นกรุ๊ปใหญ่ ๆ ขึ้นมา อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรองรับกรุ๊ปหนึ่งก่อน ก็จุดนั้นเลย
จุดนั้นเริ่มจุดนั้นจุดประกายขึ้นมาแล้วก็ร้านเริ่มพัฒนาปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆ
จุดนั้นเลยเริ่มจุดนั้นใช่ ใช่ครับ
ครับ ที่นี่มีห้องพักกี่ห้องครับทั้งหมด
เอ่อ รวมกันก็จะเป็น เจ็ด ห้องครับ
เจ็ดห้อง
เจ็ด ห้องเจ็ดห้อง
ครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับแล้วเรื่องของอาหารในร้านเนี่ยส่วนมากจะเป็นอาหารในแนวไหนที่ตอนนี้ที่มันเป็นโซนร้านอาหารที่พักนะฮะแล้วก็สระว่ายน้ำ
ใช่ๆ ๆ ใช่ครับ
และอาหารที่ตอนนี้ที่เราอ่าเสนอลูกค้าเนี่ยมันเป็นแนวไหน
อือฮึ แน่นอนที่นี่เนี่ยเรามีเขื่อนนะครับ เรามาเที่ยวเขื่อน เราก็อยากจะรับประทานอาหารที่มันอยู่ในเขื่อน ใช่ไหมครับ ดังนั้นอาหารที่เราเสิร์ฟลูกค้าเนี่ย On table ของเราก็คือจะเป็นประเภทปลา
ปลาเป็นหลัก
อ่าปลานะครับ มันจะมีปลาหายากจริง ๆ อะ ปลา มันจะมีปลาชนิดหนึ่งที่ เอ่อ ทานที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า เท่าเขื่อนลำปาวนะ เขาเรียกว่าปลาเนื้ออ่อน
ครับผม
ซึ่งปลา ปลานางตัวเนี้ยครับ ราคา หนึ่ง ค่อนข้างสูงแต่พอ
ครับผม
เอ่อ เรามาเซตตรง อ่า ขึ้นจานแล้วเนี่ยนะครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นอาหารที่รับแขกได้ดีมาก
อ่า signature ของร้านก็คือปลา
ใช่ปลาเขื่อน
เป็นหลักนะฮะ
อ่าปลาเป็นหลัก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูผัดฉ่านะครับ
อ่าฮะ
เมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือแกงส้มแป๊ะซะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแกงส้ม
เราก็จะสรรหาวัตถุดิบที่อยู่ใกล้มือก่อนนะครับ เพื่อที่จะช่วยนะครับให้เศรษฐกิจที่ เอ่อ ที่อยู่ตรงเนี้ยครับมันมันหมุนเวียนไปรอบนะครับพยายามที่จะใช้ของเขื่อนก่อน
บริเวณโดยรอบอ่าใช่ก็คือ ครับพูดง่ายๆคือสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยครับบรรยากาศดีมากครับ
ใช่ ใช่ๆ
เช้านี้ดู บริเวณโดยรอบ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแสงอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวตามไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับมุมนี้ครับเป็นมุมร้านอาหารนะครับ ก็จะมี มุมจัดโต๊ะไว้รอรับลูกค้านะครับ ดูด้านในต่อ แต่งสวยนะครับ สีสันงามตา ด้านนี้จะเป็นสระว่ายน้ำบรรยากาศรอบสระนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเช้านี้พอดีได้โอกาสสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมาจากสกลนคร โอเคไหมครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้
ทางเข้าทางเข้าโดนตัดขาดเราเลยต้องมาอีกเส้นหนึ่งจะลำบากนิดนึงแต่ก็มาถึงก็ว้าว
มาถึงก็ว้าว
อ่า มาถึงก็ว้าวครับปีนี้น้ำเยอะกว่าปกติ
ครับ ครับ
ก็เลยปกตินู่นครับลานกลางเต็นท์ถึงนู่นเลยถึงตรงไฟนู่นนะครับ
ปกติจะเป็น ลานกลางเต็นท์อยู่ตรงเห็นไหมครับ ตรงที่มีไฟโซลาร์เซลล์นะฮะตรงกลางน้ำนะฮะ
แต่ตอนนี้มิดหัว
แต่ตอนนี้จุดนั้นมิดหัวแล้ว
มิดหัวกันเลยทีเดียว มิดหัวแล้วครับ
นะฮะก็คือน้ำขึ้นสูงระดับน้ำตรงนี้จะเป็น standard แล้วต่อไป
ใช่ไหม
ครับ ก็ได้ยินแบบนั้นเพราะว่าต้องเป็นเป็นลักษณะของของการเพิ่มปริมาณน้ำของเขื่อนลำปาว
โอ้ อ๋อครับ
นะครับ ครับ และที่นี่ก็คือบ้านบุญเลิศ
บ้านบุญเลิศ
แนะนำไหม
แนะนำครับ
ครับผม
แนะนำฟันธง
ฟันธงว่าไม่ผิดหวัง
มาเป็นหมู่คณะดีมากเลยอ่าเจ้าของรีสอร์ทปิดรีสอร์ทให้เลย
ใช่มาเป็นหมู่คณะนะครับ ครับ
อ่า
อ่าแนะนำว่าสถานที่อยู่ตรงไหนทีเนี้ย
สถานที่นะครับอยู่ที่เอ่อบ้านเลขที่หกสิบหกนะครับทับหก
ครับผม
หกสิบหกหมู่หกเนาะหกสิบหกหมู่หกตำบลตำบลภูดินนะครับ
ตำบลภูดิน
ภูดิเอ่อแล้วก็อำเภอเมืองนะจังหวัดกาฬสินธุ์
อำเภอเมืองนะครับ กาฬสินธุ์นะฮะ
นะถ้าเดินทางมาจากทางในเมืองนะครับก็เอ่อจะผ่านหนองสอจะผ่านตำบลหนองสอทางเข้าเนี่ยก็จะเอ่อตอนนี้เรามีป้ายอยู่นะ
ครับมีป้ายแนะนำ
มีป้ายบอกทางชัดเจนอยู่นะเอ่อเข้ามาถึงตรงบ้านสว่างนะครับจากบ้านสว่างถึงบ้านเราก็ประมาณห้าห้าห้ากิโลได้เนาะ
ครับชัดเจนครับ ครับ
ห้ากิโลได้
ก็ถือว่าเข้ามาสะดวกเหมือนกันนะฮะ
นะครับ สะดวกครับสะดวก
และง่ายๆก็ search ใน Google ได้
search search ใน Google ได้ครับปักหมุดเข้ามาเลย
ครับ ปักหมุดเข้ามาเลยว่าบ้านบุญเลิศ
นะครับ บุญเลิศใช่
ครับผม ครับก็รายละเอียดจุดนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ชัดเจนนะฮะก็แนะนำเลยครับ บ้านบุญเลิศนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่พักวิวนะครับ รวมไปถึงอาหารการกินนะฮะแล้วก็สระว่ายน้ำสำหรับเด็กๆ แล้วก็ท่านที่ชอบออกกำลังกายนะฮะก็สามารถที่จะอ่าใช้บริการเหล่านี้ได้รวมไปถึงอ่ะผมลืมเลย มีสวนสนุก
มีสวนน้ำ
สวนน้ำด้วยนะฮะก็สามารถเล่นกันได้นะครับ เป็นกรุ๊ปใหญ่เป็นครอบครัวครับ หรืออาจจะเป็นคู่รักนะฮะอ่าเข้ามาตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็รับเลี้ยงสังสรรค์ต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดอ่างานเลี้ยงอ่าสัมมนาได้นะฮะ
สัมมนาใช่ครับ งานแต่งครับ
งานแต่งได้นะครับสไตล์สวน
อ่ามีพี มีพรีเวดดิ้งครับอ่า
อ่ามีพิกดิ้งนะฮะครับ ก็ขอบคุณคุณหลุยมากนะครับขอบคุณมากครับครับครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ